คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับการแนะนำคำสั่งใหม่นะครับใน ZWCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า นะครับ เกี่ยวกับงาน สาม ดี นั่นเอง หรือ สาม มิตินั่นเองนะครับ นะครับ เกี่ยวกับวัตถุ สาม ดี นะครับ จะเป็นคำสั่งในการเคลื่อนย้ายหรือย่อสเกลหรือหมุนนั่นเองนะครับ ก็คือคำสั่ง Gizmo นะครับ ที่อยู่ในเวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในโหมดของ สาม ดี Modeling นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราต้องกดเป็น สาม ดี Modeling นะครับ ถึงจะใช้คำสั่ง Gizmo ได้ ถ้าเราเลือกไปในส่วนของ ทู ดี Drafting มันจะไม่มี Gizmo ขึ้น ตรงนี้จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเรากดในส่วนของ สาม ดี Modeling นะครับ มันจะมีคำสั่ง Gizmo ให้ใช้นะครับ ก็คืออยู่ทางขวามือผมนั่นเองนะครับ ในหัวข้อ Home ของ Ribbon Tab นะครับ มาเลือกที่ Ribbon Panel Selection แล้วก็เลือกชุดคำสั่ง Gizmo ในนี้นะครับ ก็คือจะมีคำสั่งแรกก็คือ Move Gizmo Rotate Gizmo นะครับ Scale Gizmo แล้วก็ Transform Gizmo นะครับ แล้วก็ No Gizmo ก็คือเปิดปิดโหมดของ Gizmo นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีใช้งานกันนะครับสำหรับคำสั่งใหม่นี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอนำเข้าไฟล์โมเดล สาม ดี ก่อนนะครับ กดที่ Insert นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ Import นะครับ ก็คือเลือกในส่วนของ Step Import ปึ๊บนะครับ ก็ไปเลือกไฟล์ Step ที่เราต้องการนำเข้ามานะครับ Open เลยคลิกวางตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยครับ อย่างเช่นผมใส่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วกันนะครับปึ๊บไปที่ x ศูนย์ y ศูนย์ นั่นเองนะครับ เมื่อเราวางเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เรา import step ไฟล์เข้ามาแล้ว แต่จะเห็นว่าโมเดลตัวนี้นะครับ มันคว่ำอยู่นั่นเอง ซึ่งเราต้องใช้คำสั่ง Gizmo ในการหมุนนะครับ เพื่อปรับมาอยู่ใน plane ที่เราต้องการนะครับ เราก็จะมาที่หัวข้อ Home นะครับ แล้วก็เลือกที่ Gizmo ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราเลือกอันแรกเป็น Move ก็คือการเคลื่อนย้ายวัตถุ สาม ดี นั่นเองครับ ถ้า Rotate Gizmo ก็จะเป็นการหมุนวัตถุนะครับ ตามแกนต่างๆนะครับ เช่นแกน x แกน y แกน z นั่นเอง Move ก็เหมือนกันนะครับ จะ Move ไปในทิศทางแกน x y z นั่นเองนะครับ ส่วน Scale ก็คือจะเป็นการขยายวัตถุ สาม ดี ตามแกนเหมือนกันนะครับ ส่วน Transform Gizmo เนี่ย มันจะรวม สาม คำสั่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Move Rotate Scale เนี่ย อยู่ใน Transform เลย ก็คือผู้ใช้สามารถที่จะ Move ก็ได้ หมุนก็ได้ ย่อขยายก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วน no gizmo ก็คือเป็นโหมดปิดเปิดนะครับคำสั่ง gizmo นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ดูนะครับ ก็คือในส่วนการหมุน เราเลือกเป็น rotate gizmo นะครับ จากนั้นเราคลิกที่วัตถุเลย ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วขึ้นสัญลักษณ์ gizmo ในส่วนของ rotate นะครับ ในส่วนของ rotate อย่างเช่นเคสนี้นะครับ เราสามารถหมุนตามแกนได้ ก็คือตามสีของแกนเลยครับ เช่น แกน x จะเป็นสีแดงนะครับ แกน y จะเป็นสีเขียว แกน z จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกเนี่ย หมายความว่ามันจะหมุนรอบแกนนั้นๆของมันเอง อย่างเช่นแกน x มันก็จะหมุนรอบแกน x นั่นเองนะครับ แกน y มันก็จะหมุนรอบแกน y แกน z ก็จะหมุนรอบแกน z นั่นเองนะครับ อย่างเคสนี้ผมจะหมุนนะครับ ให้มันกลับขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกเป็นแกน x เนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบ dynamic นั่นเอง เราจะเห็นทันทีว่าเราหมุนไปกี่องศานะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นเลยนะครับ เราสามารถคลิกวางเลยก็ได้ตามที่เราต้องการ หรือเราจะกำหนดค่าขององศาก็ได้นะครับ อย่างเคสนี้เนี่ย ผม preview คร่าวๆนะครับ ในแนวตั้งประมาณ แปดสิบเจ็ด องศา ผมก็เลยใส่เป็น เก้าสิบ เลยนะครับ ถ้าเราคิดว่าโอเค เราก็กด enter นะครับ มันก็จะหมุนไป เก้าสิบ องศานั่นเอง แต่ถ้าเราต้องการหมุนแกน Z ก็เลือกที่แกน Z โปรแกรมก็จะไฮไลท์เป็นสีเหลืองนะครับ เราก็นั่นแสดงว่าสามารถคลิกใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก็คลิกเลยนะครับ หมุนได้เลย ลากตามเมาส์ตามทิศทางได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นเส้น guideline สีเขียวแสดงว่ามันล็อกระยะให้ เราก็คลิกวางได้ทันทีนะครับ ถ้าเราต้องการตรงทิศนี้นะครับ เนี่ย ก็คลิกวางได้เลยครับ อ่า แต่ตรงนี้ผมต้องการวางลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บ ล็อกนะครับ ก็คลิกวางได้เลย นี่ฮะ ก็คือการหมุนแบบ rotate นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราเลือกในส่วนของ Move Gizmo ก็คือการ move ตามแกนนั่นเอง เลือกปุ๊บนะฮะ เราก็คลิกเลยที่แกนมันนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือมันจะไฮไลท์เป็นสีเหลือง เราก็คลิกที่แกนนั้นได้เลยนะครับ ก็จะสามารถลากแล้วก็กำหนดระยะได้เลยครับ เช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ enter นะครับ มันก็จะขยับไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ถ้าเลือกไปทางแกน Y สีเขียวนะครับ เลื่อนไป หนึ่งร้อยห้าสิบ enter ก็จะเป็นการ move ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง ถ้าแกน Z ลากขึ้นก็ใส่ระยะได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือคำสั่ง move กับ rotate ครับ ต่อมาเป็นคำสั่ง scale เราก็เลือกที่ Scale Gizmo นะครับ ก็เลือกที่วัตถุ สามดี ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของการสเกลนะครับ จะเป็นจุดๆตรงปลายของสัญลักษณ์ ซึ่งเราสามารถเลือกที่แต่ละแกนได้เลยนะครับ อย่างเช่นแกน Z คลิกเลยครับ มันจะเป็นการขยายที่แกน Z และแกนอื่นๆพร้อมกัน เราเลือกแกนไหนก็ได้นะครับ ก็จะเห็นระยะที่โปรแกรมต้องการให้เราใส่นะครับ เราสามารถใส่ได้เลย เช่น สอง เท่าของงานก็กด Enter ครับ ก็จะถูกขยาย สอง เท่านั่นเองครับ อันนี้จะคือคำสั่ง Scale นะครับ ต่อมาจะเป็น Transform นะครับ Transform พอผมคลิกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ของ Transform เลย ถ้าเราคลิกเลือกอยู่ ถ้าเราคลิกใหม่อีกทีนึงก็จะขึ้นนะครับ จะเห็นว่ามันสามารถหมุนก็ได้นะครับ ขยายก็ได้ แล้วก็ move ก็ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่แกนได้เลย อย่างเช่นเราต้องการ move นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นสัญลักษณ์การไฮไลท์เกิดขึ้นอย่างนี้ เราก็คลิกลากได้เลยครับ อันนี้คือเรา move นะนะครับ แต่ถ้าเราเลือกในส่วนโค้งตรงนี้ ก็คือการหมุนนั่นเองนะครับ การหมุนนะครับ การหมุนนะครับ แต่ถ้าเราเลือกที่จุดนะครับ ที่จุดตรงนี้ มันไฮไลท์เป็นสีเหลืองเราก็ขยายได้เลยครับนี่ฮะ ขยายได้เลย ใส่ระยะได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือคำสั่ง transform นั่นเอง ได้ทั้ง move rotate แล้วก็ scale นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง Gizmo ที่เพิ่มขึ้นมาใน ZWCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า นะครับผม โอเคครับ